ร่วมคิดให้เป็นทิศ ร่วมทำให้เป็นผล นำพาการศึกษาพุ่งสู่อนาคต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดงานวิชาการ ร่วมคิด ร่วมทำ รวมพลังผู้นำการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมพิธีเปิดการประชุม The Inaugural Southeast Asia Sport and Youth Crime Prevention เอส วาย ซี พี หนุนใช้กีฬามาตรฐานสากล ป้องกันเยาวชนจากอาชญากรรม รองเลขาธิการกพฐ เปิดการประชุม สื่อสารสร้างความเข้าใจ แนวทางการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยรูปแบบออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับมอบสิ่งของและความช่วยเหลือ อุปโภค บริโภค จากมูลนิธิอายิโนะโมะโต๊ะ ส่งตรงให้ผู้ประสบภัยภาคใต้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และภาคส่วนต่างๆ
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องไกลโอเอข่าวสพฐ.